ค่ะ FC ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปหาแม่ย่าไม่ได้ไปมาต้องเป็นเดือนนะคิดถึงมากเลยอ่ะเมื่อวานก็สามีขับรถล่วงหน้าไปแล้วนะครับแล้วก็พานางไปเสริมสวยไปตัดผมตัดล่องตัดเล็บอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะชิวๆอยู่บ้านแหละเพราะว่าวันอาทิตย์ทุกอย่างมันปิดเนาะเอ็ดก็จะทำกับข้าวก็เตรียมเมื่อวานออกไปซื้อของนะก็เดี๋ยวทำอะไรง่ายๆให้ แล้วนะฮะถึงเมืองที่แม่สามีอยู่แล้วเรารอสามีมารับยังไม่มาอีกให้ฉันรอได้ไงฉันเป็นดารานะฉันเป็น princess นะ ในเมืองแล้วนะครับร้านนี้อร่อยมากใครอยู่แถวนี้นะ เมืองนอยส์นะคือเขายังทำเค้กเองอยู่นะไม่ได้แบบเป็น factory อะไรเงี้ยก็ดูดิคนต่อแถวเต็มเลยอะ เห็นไหม ดีมากเราชอบกินคุกกี้แบบ homemade ตามร้านอะไรเงี้ยก็ซื้อไปด้วย น่ากินมากเลยอะ FC ดูดิ ทำไปเลยค่ะ10 ชิ้นจ้ะ นี่บรรยากาศนะคะวันนี้คืออากาศกำลังดีเลยไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเกินไปนะคะ
Sehr schön. Wie gemalt.
<laughs> แม่บอกว่าสวยเหมือนภาพวาดเลยโอ้เวอร์ไปไหม นี่ฉันจัดจานเร็วมาก พอดีตอนขับรถมาตอนจะไปซื้อเค้กอะไปเจอญาติเขาปั่นจักรยานผ่านมาไงก็เลยทักทายแล้วบอกมาดื่มกาแฟที่บ้านมาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น นี่จานยี่ห้อนี้สวยมากเลยอะเขาใช้มาเป็นแบบหลายสิบปีแล้วนะคุณภาพมันยังดูดีอยู่เลยอะ Made in Germany ของยี่ห้อนี้นะครับ สวยๆ ดูกันแค่4 คนเนาะ ซื้อมา10 ชิ้นนะฮะ กินไปถึงพรุ่งนี้เลยมั้งดูดิ สามีเนาะคนเยอรมันเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาด Hast du neu gemacht? Zeig mal die Nagel, bitte. Zeig mal. Oh my Lord. <laughs> Wer hat das gemacht? Hast du es selber gemacht? Wow. Wunderschöne Farbe. <laughs> Mama,
Wenn man alt ist.
ich war in Ungarn und ich habe was gesehen auf die Straße und habe an dich gedacht.
Oh, auch lustig. Sehr schön.
Das ist für dich, Geschenk von Eddie.
Das für dich.
Schön. Goldig.
Was ist das für ein Vogel?
Was?
Was ist das für ein Vogel?
Rotkehlchen.
Rosskirchen.
Schön.
Rotkehlchen, ja.
Wie heißt das auf Englisch?
Schön.
Oh, I don't know, I'd have to look it up.
Sehr schön. Schön.
Lass mal auf dem Bett, ne? Von der Seite von deinem Bett, ne?
Schön.
โอเค นี่เห็นไหม นางมีของนางอยู่แล้วต้องหลายตัว
Oh, Rotkehlchen.
มาอยู่ คู่กันเลยค่ะ
Süß, auch wie goldig.
เอาสิ วันนั้นวิดีโอคุยกันเว้ยแบบว่าวิดีโอคอลคุยกับแม่ย่าแล้วบอกว่าเธออยากเป็นวัยรุ่นไหมอยากเป็น rockstar อยากเป็น rockstar ต้องทาสีเจ็บๆนางก็จัดให้เจ็บมากตามน้อง Lisa เลยค่ะคุณแม่ย่าชอบอ่ะ
ไม่ชอบ
ทำไม
ไม่สวยครับ
สวยอะวัยรุ่นจะตาย
ไม่ใช่ครับ
วัยรุ่น
ไม่ no
Y2K you know Y2K
ไม่ใช่ ตอแหลครับ ดัจจริต
นี่คุณแม่อุตส่าห์อยากเป็นวัยรุ่นนะ ทำไม you have to bully your mother?
Not bully, just want her to be beautiful. It's not beautiful.
Gefällt dir meine neue Tasche? Ja? Schön? Passt mit deiner Nagel zusammen. Guck mal. Ja, total. Rockstar, you know? You know Y2K Rockstar?
Now I know.
<laughs> สวยอ่ะ สวยเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่สวยครับตอน ไม่ใช่
Gefällt dir nicht?
ไม่ ไม่
ฉ่ำมะ
ไม่ฉ่ำครับ ไม่ไฮโซครับ โลโซ
ป้าสวยจะตาย
เอ้า
<laughs>
Papierchen.
Guten Appetit, viel Spaß.
Da fehlt nur noch eine Gabel zu meinem Glück.
มีพยาบาลเขามาดูแลแม่สามีแบบก็น่าจะปีหนึ่งแล้วเนาะเขาก็ทำให้หมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เอจะทำกับข้าวให้แม่กินนะเพราะว่าแม่ก็ชอบรสชาติฝีมือเราเนาะก็จะดินเนอร์แล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เอจะทำอาหารโปรดของนางเนาะก็คือนางชอบกินอาหารเส้นๆแล้วก็นางชอบกิน ไอเนี้ย กะหล่ำที่เป็นแบบเนี้ย มีปลาแซลมอนเราก็ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ จะทำเป็นผัดไทยปลาแซลมอนกรอบ โรยพริกไทยนิดนึงแล้วก็โรยเกลือนิดนึง เกินแล้วก็ไม่ใหญ่เกินอ่ะมันจะได้แบบพอดีคำ ประมาณนี้ เหลือนิดเดียวเองอะแป้งอะไม่เป็นไรพออยู่เอาไว้คลุกเฉยๆ เห็นไหม ให้มันคลุกพอได้ ซอสก่อนแล้วพอเอาไอ้เนี่ยไปทอดเอา Brussels sprout เนี่ยไปทอดให้มันในนี้กรอบแล้วค่อยโรยซอส ง่ายๆจะได้อารมณ์ดีๆนะฮะทำกับข้าวต้องดื่มไวน์ไปด้วยจะได้ enjoy โวยาด multitask นะ FC น้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่แซลมอน ไปเลยที่เราคลุกแป้งไว้นิดนึงนะคะ ผักไม่ต้องถึงขนาดให้มันสุกมากนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยโรยพริกไทยไปนิดนึง แล้วก็โรยเกลือนิดนึง เพราะว่าตับไตไส้พุงเราแข็งแรงอยู่แล้วคนไทย ได้รับการ train มาตลอดชีวิตเนาะ อาหารยุโรปไม่มีอะไรเลยนะ ใส่เกลือกับพริกไทย น้ำมันมะกอกแค่นี้ ฉันลืมไปว่าฉันเอาทอดมันมาด้วยอ่ะ ห่อมาให้สามีมันมาก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งนะแล้วมันก็ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวทำกินอันนี้แล้วกัน เราทำ Brussels sprout ต่อเลยนะคะ มันจะมีความหอมหอม ใส่ไปเลยให้หมด จึ้งๆ แล้วตอนนี้ซอสมันจะไปทำความรู้จักกับตัว Brussels sprout ตอนนี้เราก็ใส่กระเทียมที่เราหั่นไว้ แบบหยาบๆ น่ากินมั้ย นี่ ผัดทีละจานนะไม่ต้องรีบนะ เมื่อกี้ผัดเยอะแล้วมันออกมาไม่ค่อยจึ้งเท่าไหร่
Rosenkohl.
ก็ทอดมันปลา บ่นว่าอิ่มตั้งแต่คำแรกแล้วนะคะ ยัดให้กินต่อ กินลมชมวิวไปนะคะ Sicher. Das ist Praline von Lynn. Deine Liebling. ไหนบอกไม่กินไง ค่ะ
Ja. Ja. Steht alles das.
Day 2.
Good morning ค่ะ FC ดูอากาศสิคะเยอรมนี เมื่อวานแดดออกวันนี้เน่าหนอนขนาดไหน
Aber kein Zucker.
Zucker. Zucker, ja. อ๋อ เป็นแพนเค้กแม่บ้านเป็นคนจอร์เจียนะ เขาทำอาหารแบบจอร์เจียรัสเซียอะไรประมาณเนี้ยนี่เขาทำ Turkish coffee ให้กินเด้อนางไปอยู่เตอร์กีมา 12 ปีพอดีสามีพาคุณแม่ไปหาหมอนะคะ แล้วก็มาเดินช้อปปิ้งนะ ตอนนี้อยู่บนเคอร์เนกอาเล่นะครับ เป็นถนนช้อปปิ้ง นี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะฝนเพิ่งตกไป ตลาด luxury ปีเนี้ยเอ็ดว่า drop ลงเยอะนะ จะบอกว่าของมันแพงขึ้นเยอะมากเลยหลังจากโควิดอะไรเงี้ย ตอนโควิดอะตลาด luxury มันบูมมาก เพราะว่าคนเขาแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ work from home กันบ้างอะไรเงี้ยทำงานน้อยลงบ้างแต่ก็ได้แบบในยุโรปนะ คนก็ได้แบบค่าแรงเต็มอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนไง เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้เดินทางออกไปกินข้าวนอกบ้านก็ไม่ได้ออกอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเหมือนช่วงนั้นตลาดมันก็บูมมาก แล้วมันก็มีหลายแบรนด์นะที่เอ็ดเคยทำคอนเทนต์ไปว่าแบบ จะใช้คำว่าถือโอกาสก็ไม่ผิดนะ เพราะว่ามันขึ้นโดยไม่มีเหตุผลไร้สาระ แล้วตอนเนี้ยเขาก็กำลังรับกรรมอยู่นะ เพราะว่าหลายแบรนด์คือแบบว่ายอดขายตกมากเลยอะอยู่มาชาแนลมาหลุยอย่างเงี้ยมันจะมีแถวต่อข้างหน้าตลอดเลย แต่ตอนนี้มันก็แบบเออเห็นปะร้างอะคือไม่มีคนพาส่องข้างนอกแล้วกันนะ เข้าไปเดี๋ยวเกิดกิเลสอีกนี่ชุดโบใจปราด้านะคะ ชุดดำนี่เลยอ่ะกระเป๋าลินดี้ของ Hermes ของปราด้านะครับอันนี้ เสื้อผ้าเขาทำสวยนะเอชอบนะ ของปราด้ามันดูเท่ๆดีอะไรเงี้ย แต่ว่ากระเป๋าตอนนี้คือแบบ it bag ปราด้ามันหายไปอ่ะเออ ก็เป็นรุ่นนี้มาเห็นมาเสื้อผ้าผู้ชายมันจะแบบเท่ดีนะ เปียน่านะคะ ไม่เคยอยู่ในสายตาเลยนี่ว่ามัน quiet ไปนิดนึงอ่ะ อันนี้รุ่นใหม่เหรอแกดู <laughs> ไม่เป็น DL ดูเป็น Guess มากเลยอ่ะ ไม่สวยเลยอ่ะ ช็อปข้างในนะคะ ของล่าสุดของ Dior รองเท้า นี่กระเป๋าผู้ชาย มันไม่ค่อยดีมีช็อปของ Dior ผู้ชายที่นี่นะ เขาไม่มีไซส์เราอันนี้คือไซส์52แก ราคา เท่าไหร่วะ 3,900 160,000ประมาณ สวยดีนะ เป็นลาย ganache ใส่ได้สองด้าน ใส่ข้างในก็ได้ มันใส่ได้สองด้านอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นโลโก้อย่างเงี้ย ประมาณนี้ ก็ดีเซนต์ดีนะ กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ ไม่มีรุ่นใหม่ๆมาเลยแกมันก็รุ่นเดิมๆอ่ะ สีเขียวน่ารักจังเลย FC รุ่นนี้ฉันเคยได้ไปซื้อไปขายไปละเพราะว่ามันใช้ไปแล้วมันมีรอยเยอะมากรุ่นเนี้ยแต่มันสวยนะชอบยังอยู่เฮ้ยรุ่นนี้น่ารักมากเลยอ่ะนอกสายตามากเลยมันน่ารักมากเลยแกฉันชอบ อ๋อไซส์นี้ด้วยอ่ะเราไม่รู้อ่ะเก๋ดีอ่ะ ชอบนะเนี่ย เสียเงินแล้วแน่เลยกูเก็บตังค์ก่อน ซื้อเยอะแล้วปีนี้ของหลุยชอบกลิ่นนี้นะครับ Imagination หอมมาก ฝนก็ตกอะแกตอนนี้อยู่หน้า Hermes นะคะที่ดุสเซลดอร์ฟเคอนิกอาเลเราเข้าไปถ้าถ่ายได้เราจะถ่ายให้ดูนะคะ แกมินิโบลี่ใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ74 28 208,000มึงแต่มันน่ารักตะมุตะมิมากแค่มีโลโก้ขึ้นมาแค่นี้เนี่ยนะแพงขึ้นเยอะเลยอ่ะ สีส้มน่ารักมากเลย FC งามมากหนังจระเข้ สีนี้สวยจัง ที่เยอรมันมันจะมีแต่สีแบบ basic basic เนาะหาสีสวยๆยากคิดแคกสีเขียวสวยมากเลยอ่ะน่าจะเป็น Bird Vertigo ป่ะน่ารักจัง แล้วก็อันนี้ก็น่ารักเนาะไอตัวเข็มกลัด อันนี้ของชะนีนะน่ารักจังถ้ามีของผู้ชายอะสวยเลยอ่ะ อันนี้น่ารักดีเนาะของชะนีอ่ะน่ารักจังสีนี้น่ารักมากเลยตามูตามีมากเลยมินิเคลเลียน ที่เป็นแบบ side street เงี้ยก็จะมีแบบ local small แบบบูติกแล้วก็มีเป็นแบบแบรนด์เล็กๆก็เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเอ็ดชอบนะเวลามาเดินดุสเซลดอร์ฟอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมันชิลๆอะไรเงี้ยแล้วคนที่นี่ก็คือแต่งตัวดีไซน์น่ารักมากเลย FC เนี่ยเราเลือกได้เป็น alphabet เนี่ยแก้วนงแก้วน้ำคือแบบน่ารักมากเลย FC อันนี้คือถูกโฉลกฉันมากเลย fabulous นี่แก้วละพันสวยมากเลย FC ดูดี เนี่ยพวกจาพวกอะไรมันจะมีความเป็นแบบเดนมาร์กโคเปนฮาเกนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตื่นมาดูก็อารมณ์ดีแล้วแกดูดิมันมีทั้ง Type C แล้วก็ iPhone เลยนะ เก๋มากแต่ราคาก็ 2,000 เด้อ นี่มาได้นะ FT ชื่อร้าน Design Letter นะ จริงๆเขามาจากโคเปนฮาเกนเลย เราก็บอกคนขายว่า เอ้ย เราได้ไวน์ของโคเปนฮาเกนเราก็เดินเดินเข้าไปอะไรเงี้ย สรุปก็คือร้านเขามาจากโคเปนนะคะก็ได้มาเรียบร้อย ถนนมันน่าเดินนะแก แล้วมันเป็นเมืองผู้ดีผู้ดี มันก็มีแบบว่าเหมือนคนที่เนี้ยผู้ชายก็แต่งตัวดีอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบร้านที่เป็น high street เยอะเหมือนกัน มันไม่ได้มีแต่high-end อะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่าแถวเนี้ยมันมีตลาดด้วย คุณแม่บ้านที่บ้านนะครับเขาจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารเจียจอร์เจียให้ทาน เพราะว่าเหมือนเราอ่ะเคยทานครั้งหนึ่งตอนเราไปเที่ยวยูเครนเนาะก็เลยเล่าให้นางฟังนางก็ดีใจแต่นางเป็นคนชอบทำอาหารมาก ขนมปังนางยังทำเองเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ เออ appreciate นางอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวซื้อขนมไปฝากนางนิดนึงเลยเนี่ยก็ประมาณนี้ เนี่ยขนมปังอะไรเงี้ย แต่เคยซื้อไปเว้ยแล้วนางว่า นางบอกว่านางทำเองจะไปซื้อทำไมอะไรเงี้ยนางทำกับมือเองเลยอะไรเงี้ย มี wine bar ขายแบบขายไวน์อะไรเงี้ย ซึ่งไวน์ที่เขาเลือกมาเป็น vineyard ที่เอ็ดแบบเคยไปมาแล้วหลายที่ ซึ่งเป็นไวน์คุณภาพดีนะ ใครแบบอยากมาดื่มอะไรเงี้ยเนี่ยเอ็มลิเชอร์ลีเบนอะไรเงี้ย เนี่ยเคยไปมาละหลายที่เลยตรงนี้ก็จะเป็น Altstadt นะคะ ก็จะเป็นบาร์คาเฟ่อะไรเงี้ย เก๋ๆเยอะแยะไปเลย ตอนกลางคืนคนเยอะมากแกแถวนี้ มาช็อปช็อกโกแลตไปฝากแม่บ้านนะคะ ของยี่ห้อรินนะ ยี่ห้อนี้อร่อยนะ ออกมาแป๊บเดียวซื้อของเต็มสองถุงเลย ไม่สะใจเลยยังช็อปไม่เสร็จเลยเนี่ย ต้องกลับแล้วเพราะว่านัดแม่สามีทาน lunch ไว้นะคะ ก็เออเราไปต่อที่บ้านนี่ผู้ชายเต็มเลยเราถ่ายผู้ชายให้ดู
Few minutes later.
Schokolade von die Stadt für dich gekauft.
Stimmt.
Für dich.
Mhm.
Für dich, aber später, ne? Das ist für dich. Geschenk.
Von wem?
Von mir. Auch natürlich.
Danke, danke.
Gerne.
Danke. Oh, wie schön. Die musst du mitessen.
Ja, genau.
Ne?
Später, ne?
Ah, ja, ja, klar. Dann nehmen wir mal mit rein.
โอเค
Gut, danke.
บ้านเขาทำอาหารจอร์เจียนะครับ คันชาบุรี แม่ก็นั่งรอแล้ว Magst du was trinken? Hast du alles?
Was ich trinken möchte?
Ja.
Ja?
Ja.
Ja.
Was? Was?
Sekt.
Sekt? Schon? Wir haben jetzt Mittag. Magst du schon Sekt haben?
Ja, ja.
Ja?
Quatsch.
Oder?
Nein.
Der Chef hat gesagt, nein.
Der hat hier nichts zu sagen, das ist meine Wohnung hier.
Oh, okay. Wer ist der Chefin?
Ja.
<laughs> Leider kein Sekt, aber wir haben nur Champagner, ist okay, ne? <laughs>
<laughs> Machst du nicht?
Nee.
Gut, hab leider nur für uns.
Nur für uns.
Ja.
Ja, ja.
บ้านเขาปั้นสดๆเลยอ่ะ มันคือพิซซ่าของจอร์เจียนะครับ พรันจาบุรี Hast du schon mal probieren?
Nee.
ว้าว Sieht so gut aus. น่ากินมากแก Oh my god, look amazing, look at that. FC ดูดิน่ากินมาก ชีสล้วนๆ แต่มีชีสข้างในดีมากเลยคันชาบุรีเนี่ยดูดิ Mama schmeckt dir นะครับเพอร์ลิมสกี้เขาบอกว่าให้ใส่ pepper ก็ให้ใส่พริกไทยลงไป น่ากินมากเลยอ่ะ มันเหมือนเป็นอารมณ์เกี๊ยวติ่มซำเลย So essen.
Mhm. Genau.
อืม มีเสี่ยวหลงเปา
Mhm, genau.
เสี่ยวหลงเปาของคนจอร์เจียอร่อยมากเพอร์ลิมสกี้ ทำ Turkish coffee ให้นะ น่าดื่มมากเลย Magst du kein Kaffee Mama?
Krieg ich keinen Kaffee?
อ่า
Nö.
Turkish Kaffee
Doch, das aber schon. Dankeschön.
Praline haben.
Nur für mich, ne?
ครับ
Ja, du Spinner.
<laughs>
Ja.
ออกไปเดินตรงcemetery นะครับ หลุมศพของพ่อสามีเนาะไปจุดเทียนให้ท่านใส่ไม่ดี
ทำไมคุณพูดมากๆครับ